นิยายวาย จิ๋ว บทที่ 1 ไอโช มึงนี่มันสุดยอดไปเลยเว้ย ขอบใจ ทานิ โอโตชิเลยเหรอ ไอเฮีย แค่คิดก็ขนลุก เท่จังเลยนะ คุณพี่โชขา ขนลุก ออกไปไกล โอ๊ย ไอ้นี่ กับเพื่อนกับฝูงแท้ๆเชียว เสียงโวยวายดังไล่หลัง คนกระทำกลับไม่แม้แต่จะหันไปสนใจ ยกแขนยืดเส้นยืดสายสูดลมหายใจเข้าลึกๆ เพื่อสูดกลิ่นชัยชนะให้เต็มปอด สองมือปัดฝุ่นออกจากชุดผ้าฝ้ายสีขาวที่ตนเองสวมใส่ ก้าวอย่างมั่นใจออกไปจากสนาม พูดคุยกับโค้ชเพียงเล็กน้อย แล้วจึงแวบไปเข้าห้องน้ำ ยืนมองเงาสะท้อนของตัวเอง ผู้ซึ่งเป็นคนกุมเหรียญรางวัลในการแข่งขันครั้งนี้ไว้ในมือ หมายเหตุ ท่า ทานิโอโตชิ เป็นหนึ่งในท่าทุ่มยูโดที่สำคัญในประเทศไทยเรียกว่า ท่าสอยหุบผา หมุนตัวเข้าทุ่มด้วยสะโพก จังหวะที่คู่ต่อสู้จะหันหลังให้ยังไม่เต็มตัว คว้าคอเสื้อด้านหลังเอาไว้ เอาหัวแนบตัวคู่ต่อสู้ แทงขาล้มตัวลง เป็นท่าที่ให้ประสิทธิผลในการแข่งขันสูง เขาชนะแล้ว วันนี้กลายเป็นผู้ชนะแล้ว ใกล้ความฝันไปอีกก้าว เหลือแค่อีกนิดเดียว เหลือแค่อีกนิดเดียวเท่านั้น เส้นทางในการเป็นนักกีฬายูโดไม่ใช่เรื่องง่าย โชกุนวาดมันเอาไว้ตั้งแต่ตัวยังเท่าสะโพกโค้ชจนกระทั่งตอนนี้เขาโตจนสามารถจับนักกีฬาที่ตัวใหญ่กว่า ทุ่มลงกับพื้นได้แล้ว อาศัยรูปร่างสูงใหญ่และพละกำลังที่เพิ่มพูนขึ้นในทุกๆปี ก้าวขึ้นมาเป็นนักกีฬาตัวเต็งของสโมสรในที่สุด วันนี้เป็นวันที่เขาฝ่าฟันทุกอย่างจนสามารถคว้าชัยชนะครั้งสำคัญ เตรียมพร้อมที่จะก้าวขึ้นไปสู่ความฝันของตัวเอง นั่นคือการเป็นนักกีฬาทีมชาติ เดิมที การเป็นนักกีฬาทีมชาติ ไม่ใช่ว่าจะเป็นกันได้ง่ายๆ นอกจากจะต้องมีสังกัดแล้ว ยังต้องมีความสามารถมากพอ ต้องเจนสนาม ต้องมีประสบการณ์ โชกุนแข่งขันมาไม่รู้ตั้งกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง จับคนอื่นทุ่มมาไม่รู้ตั้งเท่าไหร่ กว่าจะมาจนถึงจุดนี้ทั้งหมดก็เพื่อที่จะปูทางให้ตัวเองได้ก้าวไปจนถึงรอบคัดเลือกตัวแทนทีมชาติอย่างที่หวังไว้ เขากอดชัยชนะในวันนี้เอาไว้แน่น พยักหน้าอย่างฮึกเหิมรับคำชมจากปากโค้ชเอ่ยปากตกลงด้วยแววตามุ่งมั่น หวังที่จะเข้ารับการคัดเลือกในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ ปกติแล้วเขาจะส่งนักกีฬามาคัดเลือกพร้อมกันทั่วประเทศเลย มาหมด จากทั้งสโมสรบ้าง หน่วยงานราชการบ้าง ชมรมบ้าง สารพัด แน่นอนว่ามันก็ต้องมีคนเก่งๆ มาให้แกเจอได้อีกเยอะแน่ ผมรู้ครับโค้ช เดิมทีสโมสรของเราก็ไม่ได้ใหญ่อะไร นักกีฬารุ่นก่อนๆ ก็ไม่เคยมีใครไปไกลขนาดแกมาก่อน แกเก่งมากๆเลยไอโช ขอบคุณครับพ่อโค้ชสอนผมมาดีวันนี้ผมถึงชนะได้ อย่าถ่อมตัวนักสิเก่งก็ต้องยอมรับว่าเก่ง โชกุนพยักหน้ารับ ไฟของหนุ่มวัยรุ่นนักสู้กำลังพลุ่งพล่านไปทั่วทั้งตัวพร้อมแล้วสำหรับเส้นทางสายใหม่ที่กำลังจะเลือกเดินพยักหน้ารับฟังทุกคำแนะนำจากปากโค้ชคนสนิทที่คอยอบรมสั่งสอนรวมไปจนถึงคนที่พาเขามาไกลจนถึงจุดที่ยืนอยู่ ในใจหวังว่าจะยังได้ฝึกฝนได้รับการอบรมจากโค้ชฝีมือดีผู้นี้ ไปจนกว่าวันคัดเลือกตัวนักกีฬาจะมาถึงทว่า สิ่งที่หวังไว้กลับไม่เป็นอย่างนั้น โค้ชคงไม่สามารถสอนแกให้เก่งไปได้มากกว่านี้ ถ้าอยากจะไปให้ไกลจนถึงขั้นทีมชาติจริงแกควรที่จะไปเรียนกับคนที่เก่งกว่า แต่ว่า ไม่ต้องห่วง ที่ที่ฉันจะฝากแกให้ไปอยู่น่ะเขาไม่ใช่ระดับไก่กาธรรมดาแน่นอนรับรองว่าแกไปฝึกฝนกับเขาทีมชาติก็ทีมชาติเถอะไม่ใช่เรื่องยากสำหรับคนอย่างแกทั้งนั้นโชกุน โชกุนคล้ายกำลังรู้สึกลังเลในใจ 1คือไม่อยากจากโค้ชผู้นี้ไปเลยอุตส่าห์เฝ้าอบรมสั่งสอนเขามาแต่ไหนแต่ไร อยู่ด้วยกันมาตั้งกี่การแข่งขันซ้อมด้วยกันจนดึกดื่นก็เคยมาแล้วแต่วันนี้พอเขากำลังจะเติบโตไปตามความฝันของตัวเองกลับต้องยอมปล่อยมือจากคนคนนี้แล้วยอมก้มหัวเคารพให้คนอื่นเสียอย่างนั้น ไม่รู้ว่าคนที่โค้ชต้องการส่งให้เขาไปฝึกด้วยจะเป็นใคร แต่ถ้าเกิดโค้ชถึงขั้นเอ่ยปากยืนยันมั่นใจเองแบบนี้เขาก็คงไม่กล้าดูหมิ่นซึ่งซึ่งหน้าหรอก อีก4 เดือนใช่ไหม กว่าที่จะถึงการคัดเลือกรอบแรกตั้งใจฝึกซ้อมแต่อย่าหักโหมเกินไปจนเจ็บตัวล่ะ ครับโค้ช เดี๋ยวจะส่งไลน์ของเขาไปให้ แล้วก็ที่ซ้อมที่ใหม่อาจจะไกลกว่าเดิมเล็กน้อย ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมของมหาวิทยาลัยแกจะไปพักที่หอพักนักกีฬาของสนามฝึกก็ได้ลดค่าใช้จ่ายนะ ครับโค้ช ไม่ต้องทำหน้าแบบนั้นหรอกไอ้โชฉันไม่ได้ส่งแกไปสนามรบซะหน่อย แล้วมันก็เป็นที่ที่แกน่าจะรู้จักดีอยู่แล้วด้วย หมายความว่ายังไงครับ มันเป็นโดโจ ยูโดของเพื่อนแกคนนั้นไง คนที่ชื่อเจ๋งอะ หมายเหตุโดโจหมายถึงสถานที่ฝึกซ้อม ไอ้เจ๋งเหรอครับเดี๋ยวนะครับ หรือโค้ชจะหมายถึง ใช่ไปซ้อมที่นั่นแหละฉันจัดการทุกอย่างเอาไว้ให้หมดฝากฝังแกไว้กับเขาแล้วด้วยฉันมั่นใจมากว่าแกจะได้รับการดูแล แล้วก็การสอนเป็นอย่างดี ดวงตาของชายหนุ่มเบิกออกกว้างไอสถานที่ที่โค้ชเพิ่งจะพูดมาน่ะมีหรือที่เขาจะไม่รู้จัก แค่เอ่ยออกมาว่าเป็นศูนย์ฝึกของเพื่อนสนิทที่ชื่อเจ๋งก็พอจะเดาออกได้แล้วว่า ไอที่ที่ว่านั่นน่ะมันอยู่ในการดูแลของใคร แม้ลึกๆในใจจะรู้สึกขุ่นมัวอยู่ไม่น้อยแต่เขาน่ะหรือจะยอมทำอะไรโง่ๆเพื่อทำลายอนาคตของตัวเอง รับรู้และเข้าใจดีว่าโค้ชคงจะพาเขามาได้แค่นี้ ความสามารถของโค้ชแม้จะมีมากแต่ถ้าโชกุนต้องการที่จะเป็นนักกีฬาทีมชาติให้ได้ ต้องการที่จะเป็นตัวแทนประเทศขึ้นไปคว้าเหรียญรางวัลอันยิ่งใหญ่ มันอาจจะจริงอย่างที่โค้ชว่าคงต้องพึ่งคนอื่นที่เก่งกว่าให้ช่วยอบรมสั่งสอน แต่ต้องไม่ใช่คนนี้ดิวะ ไอโชเพื่อนรัก อย่ามากอดกูได้ไหม เฮ้ยอย่าทุ่มกูนะเว้ยพ่อหนุ่มหยอกเล่นนะ โชกุนพ่นลมหายใจอย่างหงุดหงิด มองเพื่อนของตัวเองที่กำลังยืนยิ้มแฉ่งอยู่ตรงหน้าเขากระชับกระเป๋าเป้บนหลังตัวเองพลางเหลือบมองสถานที่ฝึกซ้อมแห่งใหม่ตรงหน้า อดเปรียบเทียบในใจไม่ได้ โค้ชคนเดิมของเขาเริ่มต้นก่อสร้างสโมสรร่วมกับคนอื่นๆแต่งบประมาณที่มียังไม่มากพอที่จะพัฒนาให้ยิ่งใหญ่จนถึงขั้นเรียกว่าเป็นศูนย์ฝึกแบบนี้ มีปัญญาเป็นได้แค่โรงฝึกเล็กๆเท่านั้นเพราะนักกีฬาที่เคยฝึกต่างก็ไม่ได้สร้างชื่อเสียงอะไรมากมาย นอกเสียจากตัวเขาที่โผล่มาเป็นเพชรในโคลนตมเพียงหนึ่งเดียว การได้รับชัยชนะเข้ารอบในครั้งนี้ทำให้โค้ชและสโมสรมีชื่อเสียงอยู่ไม่น้อย ที่นี่เป็นศูนย์ฝึกในรูปแบบของเอกชนแต่ถ้าจะให้เรียกให้ถูกจริงๆคนที่เรียนยูโดก็มักจะเรียกมันว่าโดโจสถานที่สำหรับเล่าเรียนวิชากันซะมากกว่า แน่นอนว่าโดโจแห่งนี้มีชื่อเสียงโด่งดังกว่าสโมสรของเขาเป็นไหนๆ ทุกปีจะผลิตนักกีฬาป้อนเข้าสู่ทีมชาติอย่างน้อยก็ต้องปีละ1คน ไม่เคยมีปีไหนที่นักกีฬาจากศูนย์นี้จะพลาด เป็นที่ที่ครอบครัวของเจงดูแลมาตั้งแต่รุ่นปู่สืบทอดมาเรื่อยๆกระทั่งถึงรุ่นพ่อและรุ่นลูก ทั้งหมด ล้วนแต่เป็นนักกีฬายูโดมาทุกยุคสมัยส่งผ่านเลือดนักกีฬายูโดจากรุ่นสู่รุ่นกันเลยทีเดียว วันแรกที่เข้าสู่วงการยูโดครอบครัวของโชกุนก็ไม่ได้อะไรพอมองเห็นว่าเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจ แต่พอบอกว่าจะจริงจังกลับไม่ได้ให้ความยินดีเท่าที่ควรเพราะยิ่งโตพวกเขาก็ราวกับยิ่งรู้ว่าโชกุนกำลังหลงใหลในกีฬานี้ไม่ใช่การเล่นสนุกเล่นฆ่าเวลาไปวันๆอย่างแต่ก่อน จนแอบขัดกับความคิดที่ต้องการให้โชกุนเรียนมหาวิทยาลัยในสาขาที่หวัง แล้วจบไปทำงานทำการที่มีความมั่นคงกว่าการเป็นนักกีฬา แต่มีหรือที่โชกุนจะฟังห้ามตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วเขาไม่ได้มองว่ามันเป็นเพียงกีฬาที่เอาไว้เล่นสนุกเพียงอย่างเดียวเท่านั้น เพราะสำหรับโชกุนยูโดน่ะคือชีวิตและจิตใจของเขาเลยต่างหาก เคยทะเลาะกับครอบครัวอยู่เหมือนกันสุดท้ายก็จบลงที่การถอยคนละก้าวโชกุนยอมที่จะเรียนในคณะที่ทางครอบครัวต้องการปัจจุบันเขาเป็นนักศึกษานิติศาสตร์ในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ส่วนเพื่อนร่วมวงการที่เจอกันตั้งแต่เด็กอย่างเจ๋งก็เรียนวิทยาศาสตร์การกีฬาช่างน่าอิจฉาที่เจ๋งมีโอกาสได้เรียนในสิ่งที่ชอบแบบนั้น ในอนาคตจบออกมาก็คงหนีไม่พ้นสานต่อศูนย์ฝึกกีฬาของครอบครัวเป็นแน่ เจ๋งเองก็เติบโตมาท่ามกลางการปลูกฝังให้เป็นนักกีฬายูโดเช่นเดียวกันเพราะแบบนี้พวกเขาทั้งคู่จึงได้สนิทสนมกันมากกว่าเพื่อนคนอื่นในมหาวิทยาลัย ถูกคอกันไปเสียทุกเรื่อง กระทั่งจับมือกันเข้าร่วมการแข่งขัน และตัดสินใจที่จะไปส่งใบสมัคร ขอร่วมคัดเลือกเป็นหนึ่งในทีมชาติ แม้ว่าจะมาจากต่างสำนักกันก็ตามที โชกุนเป็นคนที่มีพรสวรรค์ติดตัว ขาดก็แค่คนคอยขัดเกลาให้ยิ่งสว่างเจิดจ้ามากกว่าเดิมก็เท่านั้น เพราะแบบนี้โค้ชถึงได้ส่งให้เขามาอยู่ในการดูแลของคนที่พร้อมจะช่วยขัดเกลาได้ดีกว่า เขาเดินตามเจ๋งเข้าไปในโรงยิมสำหรับฝึกซ้อม เสียงของคนจำนวนหนึ่งยังอยู่ด้านในนั้น โชกุนไม่ได้พูดอะไรมาก กวาดสายตามองดูทุกคนเพื่อหาข้อได้เปรียบเสียเปรียบ ประเมินข้อด้อยของคนที่เพิ่งจะได้พบเป็นครั้งแรก ไม่ว่าใครต่อใครเขาก็มองออกถึงช่องโหว่ในการโจมตีเสียทั้งหมด พอเปลี่ยนเป็นชุดผ้าฝ้ายสีขาว เหนียวแน่นเหมาะสำหรับการลงสนามแล้ว ราวกับว่าเลือดในกายมีแต่ความกระหายการต่อสู้ โชกุนเดินไปรวมกับคนอื่นๆ โดยมีเจ๋งคอยแนะนำเส้นทางและรายละเอียดเกี่ยวกับสถานที่ฝึกซ้อมแห่งใหม่นี้ ให้นักกีฬาหน้าใหม่ได้รับรู้ไปพลางๆ ทั้งที่โชกุนเองก็น่าจะรู้จักที่นี่ดีไม่น้อยไปกว่ากัน แต่พอไม่ได้มาเหยียบนาน จึงมีหลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนไปมากพอควร สายเข็มขัดสีดำนี้ เขาอุตส่าห์พยายามสอบเลื่อน จนไต่ขึ้นมาได้ จริงๆแล้วอายุในกีฬายูโดของโชกุนก็นับว่าหลายปี เพราะเขาเริ่มเรียนวิชายูโดตั้งแต่สมัยมัธยมต้นเลยก็ว่าได้ อายุ 13-14 ตั้งแต่ตอนที่ตัวหดกว่านี้ไปครึ่งหนึ่ง กระทั่งมาจนถึงทุกวันนี้ โชกุนเข้าสอบเพื่อเลื่อนวุฒิสายทุกปี จนในที่สุดตอนนี้ก็ไต่ขึ้นมาจนถึงระดับที่เรียกว่าสายดำดั้งหนึ่งแล้ว ก้าวนำโค้ชผู้สอนไปอีกขั้น เพราะความจริงแล้วโค้ชนั้นเอาแต่ดองสายขี้เกียจไปสอบ ยิ่งช่วงหลังมามีลูกน้องก็เลยยุ่งวุ่นวายไม่มีเวลาฝึกซ้อมเท่าที่ควร นอกเสียจากเป็นโค้ชให้เขาแล้วก็แทบไม่ได้ทำอะไรอีก แต่โชกุนรู้ดีว่าถ้าหากให้โค้ชไปลองสอบดูแล้วก็ไม่แน่ว่าก็อาจจะไปไกลกว่าที่เป็นอยู่ก็ได้ สองมือดึงสายคาดตรงเอวให้กระชับมากขึ้น ก่อนที่จะหยุดยืนนิ่งเมื่อได้พบหน้าคนที่โค้ชผลัดเปลี่ยนมือ ส่งไม้ต่อให้คนคนนี้คอยดูแลตัวเอง เพียงแค่ได้เห็นหน้าก็เหมือนไฟที่กำลังลุกโชน ยิ่งพุ่งกระฉูดมากกว่าเดิมซะอีก พี่ใจ เจ๋งเอ่ยปากเรียกพี่ชายแท้ๆของตัวเองด้วยสีหน้าระรื่น โบกไม้โบกมือ ใจจึงวางมือจากทุกอย่างที่ทำอยู่ แล้วเดินเข้ามาหาทันที มองน้องชายที่กำลังส่งยิ้มให้กัน และเพื่อนสนิทของน้องชายคนนั้น ที่กำลังยืนมองด้วยใบหน้าเย็นชา สวัสดีครับน้องโช โชกุนยืนจ้องมองพี่ใจคนนั้น นานมากแล้วที่ไม่ได้เจอกัน แต่กลับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากกว่าครั้งสุดท้ายที่เจอกันเท่าไหร่นัก ใบหน้าดูสะอาดสะอ้าน จิ้มลิ้มแลดูอ่อนกว่าวัยไปหลายปี มองไปก็เหมือนเห็นออร่าความน่าเข้าใกล้ลอยอยู่รอบๆ เป็นที่รักของทุกคน อัธยาศัยดี น่าคบหา และเป็นคนสุภาพเรียบร้อย พูดคุยกับใครก็มีแต่จะเก็บไปเล่าปากต่อปากถึงความสว่างสดใสของคนที่ชื่อใจคนนี้ โชกุนไม่ได้ตอบรับคำทักทายนั้นแต่พยักหน้าแผ่วเบาเชิงรับรู้แม้ว่านั่นจะเป็นคำทักทายจากคนที่อายุมากกว่าตัวเองถึงราวๆ 3-4 ปีก็ตามที ไอ้นี่โตจนป่านนี้แล้วยังทำตัวเหมือนเด็กอยู่ได้ ใจเองก็รู้ดีว่าถ้าหากเป็นโชกุนตัวจริงเสียงจริงก็คงจะทำหน้าแบบนี้ใส่แน่ๆจึงไม่ได้ตอบกลับอะไรมากมายกวาดสายตามองรุ่นน้องคนนั้น มองตั้งแต่หัวจรดเท้า ไม่ได้เจอหน้ากันนานจนตอนนี้โชกุนเริ่มขึ้นมหาวิทยาลัยปี 3 แล้ว ภาพจำในหัวยังคงเป็นเพื่อนน้องชายที่ตัวเล็กกว่านี้ตัวผอมกว่านี้กล้ามเนื้อน้อยกว่านี้แต่ดูสิโชกุนที่ยืนอยู่ตรงหน้ากันในตอนนี้เติบโตเป็นหนุ่มแล้วจริงๆได้ข่าวว่า ตะลอนออกหาสนามแข่งขันคว้ารางวัลมามากมาย มาวันนี้ได้พบเจอกันอีกครั้งก็พอจะเข้าใจแล้วว่าเพราะเหตุใดโชกุนในตอนนี้จึงมีออร่าฉายส่องออกมาขนาดนี้ ตัวสูงขึ้นเยอะเลยนี่สูงเท่าไหร่แล้วล่ะเรา ไม่จำเป็นต้องรู้ ไม่ใช่ว่าแตะ190ไปแล้วเหรอเนี่ยสูงมากเลย เลิกถามจะได้ไหม ไอ้นี่พี่ใจเขาถามมึงดีๆนะเว้ยเดี๋ยวกูจะทุบให้ เฮ้ยพี่ใจก็อย่าถือสามเลยนะปากมันก็หมาแบบนี้แหละ พี่ไม่ได้คิดอะไรมากหรอก ใจโบกมือไปมาเพื่อย้ำให้คนอายุน้อยกว่าทั้งสองได้เบาใจ แม้ว่าจะทำใจเอาไว้แล้วกับท่าทีเช่นนี้แต่ลึกๆในใจก็อดวูบโหวงไม่ได้ เพราะเรื่องในวันๆครั้งนั้นจึงทำให้โชกุนไม่ชอบหน้ากันมาจนถึงทุกวันนี้ ใจสูดลมหายใจเข้าลึกๆส่ายหน้าไล่ความทรงจำในอดีตออกไป แล้วเรียกให้เด็กๆทุกคนที่กำลังกระจายตัวฝึกซ้อมกันอยู่ให้มารวมกันก่อนจะแนะนำเด็กใหม่ที่เพิ่งจะมาถึงให้ได้รู้จัก หลายคน ตาแวววาวเมื่อได้พบเจอโชกุนคนนั้นแบบตัวจริงเสียงจริงพอตั้งแต่ใจรู้ว่าโชกุนจะมาที่นี่ก็คุยโวไปสารพัดว่าเป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถซ้ำยังเป็นเพื่อนสนิทกับเจ๋งอีก ไม่ว่าใครก็เฝ้ารอที่จะได้เห็นเจ้าตัวสมกับที่พี่ใจโมเอาไว้เลย ใบหน้าคมคายตัวสูงชะลูดและดูแข็งแรงพอสวมใส่ชุดกีฬาสีขาวรัดเข็มขัดช่วงเอวแล้วยิ่งทำให้ดูสมส่วนยืนตัวตรงยืดอกเช่นนั้นดูสง่าเป็นอย่างมาก ใจพยักหน้าเล็กน้อยรับรู้ดีว่าหลายคนก็พอจะรู้จักโชกุนคนนี้อยู่บ้าง ว่าตอนนี้เป็นตัวเต็งคนสำคัญเลยที่มีโอกาสจะบินเข้าเป็นหนึ่งในทีมชาติได้อย่างสบายๆแน่นอนขอแค่สามารถอยู่รอดจนผ่านการคัดเลือกทั้ง3ครั้งได้ก็จะเป็นหนึ่งในนักกีฬายูโดทีมชาติไทยไปแข่งขันกับนักกีฬาต่างชาติในการแข่งขันนัดสำคัญได้แน่นอน โชกุนเห็นรุ่นพี่ตัวเล็กกว่าที่กำลังพูดกับทุกคนด้วยท่าทางเป็นกันเองแบบนั้นก็พลันแค่นหัวเราะออกมาใจจึงชะงักเล็กน้อย นึกไม่ถึงว่าคนที่โค้ชหมายมั่นอยากจะให้เขาไปฝึกฝนด้วยจะเป็นคนคนนี้ ใจตัวเล็กกว่าเขาไปตั้งหลายเซนติเมตรเผลอๆอาจจะถึง10เซนติเมตรหรือไม่ก็อาจจะห่างกันมากกว่านั้นเลยแต่สัญลักษณ์ธงชาติที่ปักอยู่บนอกเสื้อตัวนั้น กลับไม่ได้ทำให้ใจดูเล็กจิ๋วจัดการง่ายตามไปด้วย ใจเคยเป็นหนึ่งในนักกีฬายูโดทีมชาติเคยแข่งขันไปจนถึงระดับนานาชาติสามารถคว้าเหรียญทองชนะเลิศอันดับหนึ่งบินกลับมาพร้อมได้รับการจดจำในฐานะผู้ชนะของการแข่งขันอันยิ่งใหญ่ ชื่อเสียงของใจดังกระฉ่อนคนในวงการมีใครบ้างที่ไม่รู้จักอายุยังไม่เท่าไหร่แต่กลับไปไกลจนถึงขั้นนั้นบรรลุเป้าหมายสูงสุดในชีวิตตอนนี้จึงผันตัวมาเป็นโค้ชคอยฝึกสอนนักกีฬารุ่นน้องเป็นพี่เลี้ยงเตรียมอบรมสั่งสอนให้คำแนะนำผลิตคนออกสู่ทีมชาติต่อไป ส่วนวุฒิยูโดของใจน่ะหรอสายดำดั้งสี่สามารถเป็นผู้คุมสอนได้ตั้งแต่สายขาวขั้นแรก จนถึงสายแดงเลยด้วยซ้ำจบการสอบเลื่อนสายมาจากสถาบันฝึกสอนยูโดชื่อดังที่ญี่ปุ่น ครอบครัวสนับสนุนให้ใจไปไกลที่สุดเท่าที่จะไปได้ หลังจากได้รับชัยชนะอันยิ่งใหญ่ในครั้งนั้นก็ตัดสินใจมุ่งเป็นครูวิชายูโดบินข้ามน้ำข้ามทะเลไปเรียนที่สถาบันใช้เวลาไปอยู่กินที่นู่นเป็นปีจนในที่สุดก็ได้วุฒิที่แข็งแกร่งมากพอกลับมารับช่วงต่อในการเป็นครูประจำโดโจแห่งนี้ และเขามั่นใจว่าในอนาคตใจยังมีแพลนที่จะสอบเลื่อนขั้นให้สูงมากกว่านี้ยิ่งขึ้นไปอีก นี่แหละคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อเหมาะเหลือเกินที่โชกุนจะผ่านการทดสอบความเก่งของตัวเองไม่ใช่มัวแต่สู้กับพวกลูกแกะลูกไก่อย่างที่ผ่านมา โช มีอะไรหรือเปล่า ใจเห็นเพื่อนน้องชายยืนมองหน้าอยู่นานจึงเอ่ยปากถาม มี ว่ามาสิ ใจและคนอื่นๆเห็นโชกุนก้าวขึ้นมาก่อนจะโค้งตัวคำนับทำท่าราวกับกำลังส่งสัญญาณขอท้า เจ๋งเบิกตากว้างเด็กคนอื่นๆต่างก็ฮือฮาไม่หยุด จู่ๆเด็กหน้าใหม่ที่เพิ่งจะก้าวเข้ามาในโดโจก็ขอท้าอาจารย์ซะเอง งั้นเดี๋ยวเราไปตรงเบาะที่มันนุ่มกว่านี้ไม่ต้อง น้องโชจะบาดเจ็บเอานะครับ บาดเจ็บเหรอ ไอโช มึงนี่กินยามาผิดขวดหรือไงวะ เจ๋งขยับเข้าไปกระซิบกระซาบกับเพื่อนตัวเองทันทีแทงข้อศอกใส่ยิกยิกจนโชกุนต้องปัดทิ้งด้วยอาการฟึดฟัดทั้งคู่ถลึงตามองกันก่อนที่โชกุนจะหันกลับไปจ้องหน้าพี่เลี้ยงตรงๆในตาฉายความมั่นใจเต็มเปี่ยม โอเค เอาตามที่โชต้องการไปเตรียมตัววอร์มอยู่แถวนี้ก็ได้ พี่ใจผู้ใจดีคลี่ยิ้มบางตอบรับไม่ได้ระแวดระวังเปลวไฟอันตรายในดวงตาของรุ่นน้องผู้นั้นเลยสักนิด หมายเหตุ วุฒิยูโด หมายถึงสีของสายคาดเอว แสดงระดับวุฒิของนักยูโด เริ่มต้นจากสีขาว เขียว ฟ้า น้ำตาล ดำ และแดง ตามลำดับ โดยจะมีการจัดสอบเลื่อนสายทุกปี ส่วนคำว่าดั้งมาจาก ดัน บางที่อ่านว่าดาน เป็นระดับของผู้ที่มีความสามารถสูงในการเล่นกีฬายูโด ตั้งแต่สายดำขึ้นไป สำหรับผู้ฝึกสอนจะต้องมีวุฒิตั้งแต่สายดำระดับ 4 ขึ้นไป สูงสุดคือระดับ 7 หากมากกว่านั้นจะเป็นระดับของกรรมการบริหาร ซึ่งระดับนั้น กรรมการสหพันธ์ยูโดนานาชาติจะเป็นผู้ทำการทดสอบให้ โชตบเบาะเป็นทุกท่าแล้วใช่ไหม ใจเอ่ยถามโดยไม่คิดอะไร แต่คนฟังกลับหัวร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ เพราะคิดว่าถูกสบประมาทเข้าให้ คอยดูเถอะนะ วันนี้เดี๋ยวจะได้รู้กันว่าโชกุนเองก็แข็งแกร่ง เขามองคู่ต่อสู้ตัวเองในวันนี้ แค่นหัวเราะกับขนาดตัวที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด ไม่ว่าอย่างไรเขาก็ได้เปรียบ แม้ใจจะเคยเป็นถึงนักกีฬาแชมป์เหรียญทอง แต่นั่นมันก็ผ่านมานานมากแล้ว ทุกวันนี้ก็คลุกอยู่แต่กับการดูแลเด็กในโดโจ ฝีมืออาจจะยังไม่ทัดเทียมเท่ากับตอนยังเลือดร้อนกว่านี้หรอก ไอโช มึงนี่ก็เปรี้ยวเหลือเกินนะ โดนพี่ใจจับทุ่มขึ้นมากูจะสมน้ำหน้าให้ ไม่มีทาง <laughs> มึงนี่ ทำไมถึงไม่ชอบหน้าพี่กูขนาดนั้นวะ ฮะ พี่ใจเคยเหยียบตาปลามึงแตกไง ฟังกูบ้างไหมเนี่ย เฮ้ย อย่ามาทำลายสมาธิกูไหม เจ๋งส่ายหน้าเอือมระอา ปล่อยให้เพื่อนวอร์มร่างกาย ยืนขยับแขนขาเตรียมตัวให้พร้อม เช่นเดียวกันกับใจ พอได้ที่แล้วพวกเขาทั้งสองก็เดินมาประจันหน้ากัน รอบข้างเงียบไปชั่วขณะ ทุกคนนิ่งมองไปที่สองคนนี้เป็นตาเดียว อีกไม่กี่วินาทีข้างหน้านี้จะได้เห็นศึกการต่อสู้ระหว่างศิษย์หน้าใหม่กับโค้ชหนุ่มคนเก่ง เจ๋งลอบกลืนน้ำลาย เห็นเพื่อนตัวเอง ก้มหน้าเล็กน้อย กดสายตามองหน้าของใจด้วยความมั่นอกมั่นใจเหลือเกินว่าจะเอาชนะได้ อย่าออมมือ โชจะเจ็บอะนะ ไม่ต้องพูดมาก ก็ได้ อย่าหาว่าพี่ใจร้ายล่ะ ครั้งนี้ประลองเล่นๆ ไม่ได้จริงจังอะไร จึงตัดสินใจจะวัดแค่ฝีไม้ลายมือเล็กน้อยเท่านั้น 5 นาทีที่เจ๋งทำหน้าที่ในการคุมเวลาจะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เป็นผู้ชนะ ทั้งโชกุนและใจเดินไปหยุดอยู่บนเสื่อทาทามิ จัดแจงเสื้อผ้าให้เรียบร้อยเพื่อเพิ่มความทะมัดทะแมง แล้วจึงคำนับกันและกันทำความเคารพเบื้องต้น นานมากแล้วที่โชกุนไม่ได้ปะทะฝีมือกับใจแบบนี้ เมื่อเจ๋งให้สัญญาณ ความฮึกเหิมในใจของโชกุนก็พุ่งพรวดขึ้นมาทันที หวังจะใช้ข้อได้เปรียบของตัวเองทั้งหมดที่มีในการเข้าสู้ ทว่า ตุบ ใจที่เคยทำหน้าราบเรียบกลับรีบพุ่งเข้ามาใกล้แล้วแปรเปลี่ยนไปในเสี้ยววิ ดวงตาของโชกุนเบิกกว้างออกเมื่อจู่ๆคู่ต่อสู้ก็คลี่ยิ้มหวาน ดวงตาเรียวเล็กหยีไปหมด ชวนให้คนมองรู้สึกเหมือนตาพร่า ออร่าบางอย่างลอยฟุ้งเต็มไปหมด กระแทกหน้าเขาอย่างจัง ติดกับดักของพี่ใจแบบงงๆ กระพริบตาครั้งต่อมาเขากลับถูกคนตัวเล็กกว่า คลุกวงในแล้วจัดการจับคอเสื้อเอาไว้ ยังไม่ทันได้คิดไปถึงไหนโชกุนลอยตัวพลิกตลบกลางอากาศ รู้ตัวอีกทีก็นอนแน่นิ่งไปกับเสื่อแล้ว10 วินาที 10 วินาทีเท่านั้น อะ อีป้ง หมายเหตุ อีป้งหมายถึงคะแนนเต็ม หรือ full point 1 คะแนนที่ได้จากการใช้ท่าต่างๆ ตามเกณฑ์เพื่อเอาชนะคู่ต่อสู้ได้แก่ จับทุ่มลงพื้นเต็มหลังสามารถยกคู่ต่อสู้เสมอไหล่ตน จับตึงให้ดิ้นไม่หลุดเป็นเวลา 20 วินาที และล็อกคอหักแขน ทำให้คู่ต่อสู้ประกาศยอมแพ้เอง หรือแพ้น็อกระหว่างการแข่งขัน แม้แต่เจ๋งเองก็ยังอดอึ้งไม่ได้ที่เพื่อนตัวโค้งถูกจับทุ่มลงไปกับเบาะอย่างง่ายดายท่าไม้ตายของใจจัดการเพียงขบวนท่าเดียวเท่านั้น สร้างความตกตะลึงให้แก่ทุกคนที่ยังยืนมองอยู่ เวลากระชั้นชิด บางคนหันกลับไปจามแป๊บเดียว หันกลับมาอีกทีก็จบแล้ว ไวราวกับชั่วพริบตาเดียวเท่านั้น อีโป้งคือการจับทุ่มให้รู้แพ้ชนะกันในคะแนนนี้ การแข่งขันจะจบลงทันที ลงเต็มหลัง 100% แบบนี้ ถ้าหากเป็นมวยไทยก็เทียบว่าเป็นการแพ้แบบน็อกเลยล่ะ สมแล้ว สมแล้วกับฉายายิ้มหวานชะตาขาด น้องโชลุกไหวหรือเปล่า เจ็บตรงไหนไหม สาบานว่าเกิดมาไม่เคยมีครั้งไหนที่โชกุนกำลังรู้สึกอับอายจนอยากแทรกแผ่นดินหนีเท่าครั้งนี้มาก่อน เขายันตัวลุกขึ้นแล้วเดินหนีไปนั่งตรงมุมอื่นทันที จนเจ๋งต้องรีบวิ่งตามหา เห็นสีหน้าหงุดหงิดของเพื่อนแล้วก็ได้แต่เท้าเอวส่ายหน้าไปมา มึงนี่นะ ไม่เคยจะเข็ด ตั้งแต่เล็กมึงเคยเอาชนะพี่ใจได้สักครั้งไหมวะ หุบปาก ทำไมมึงถึงไม่ชอบพี่ใจขนาดนี้วะเนี่ย เริ่มคิดแล้วนะว่าไม่ใช่แค่อยากเอาชนะอย่างเดียวนะ โชกุนชะงักไปเล็กน้อย พลันภาพเหตุการณ์บางอย่างก็ผุดขึ้นมา เขารีบสลัดมันทิ้งก่อนที่จะเผลอกลับไปจมกับมันให้เสียเวลาชีวิต มันไม่มีค่ามากพอที่จะให้เขาต้องมานั่งคิดถึงหรอก ถ้าจะสู้กับพี่ใจอ่ะมีแรงอย่างเดียวไม่พอหรอกมึง มึงต้องมีสติด้วย กูแค่ตั้งตัวไม่ทันแล้วนะ มึงนี่นะ จนขนาดนี้แล้วยังไม่ยอมแพ้อีก คอยดู สักวันกูจะเอาชนะเขาให้ได้ เดี๋ยวมึงก็รู้โช พี่ใจยิ้ม มึงก็ขาอ่อนแล้ว จะเอาอะไรไปสู้ได้ฮะเพราะคนเก่ง หุบปากไปเลย พี่ใจทำแต้มอีโป้ง10 วิ ไงล่ะพี่กูอะไอ้เจ๋ง ทำไมจ๊ะ เสียหน้ามากเหรอจ๊ะน้องโชกุน เฮ้ย จะไปไหนก็ไปเลยมึง มึงเองก็เคยโดนกูจับทุ่มไม่ถึง1 นาทีเหมือนกันนั่นแหละเว้ย อะ เอ้า ไอหมาบ้านี่ มันเริ่มอาละวาดไปทั่วแล้ว โดนส่งตัวมาเป็น spy เพื่อทำลายโดโจพี่ใจหรือเปล่าวะเนี่ย แม่ม